สวัสดีตอนเช้าๆ จ้าพี่น้อง มานั่งรอใส่บาตร ตอนนี้ประมาณ 6 โมง 6 โมง 5 นาที <laughs> เบิ่งหมาข่อย เหมาะ เหมาะ <laughs> รู้จักกันบ่ นั่งลง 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 ถ้าใส่บาตรปู่ลูก นั่งลง ปู่มายัง บ่ทันได้มาดอก ประมาณ 6 โมง 6 โมง 20 ประมาณนี้ เพิ่นมาฮอดพี่น้อง ไป ไป บัดนี้ไป ไป หาปู่เด้อ ทักทายยามเช้าพี่น้อง ชุ่มชื่นดีคัก มื้อวานยามมื้อแลงฝนก็ตกแฮงแฮง มื้อคืนนี่ฝนก็ตกแฮงแฮง ได้ยินแต่เสียงฝน นอน นอนแซ่บนอนดีคักพี่น้องค่ะ ทางใดฝนตกแน่ ตื่นยามมื้อเช้ามาก็สดชื่นเนาะ เสียงนกเสียงหยังฮ้อง สดชื่นจ้ะพี่น้อง ก็ดี ผักนางอ่างหญ้า ต้นไม้ใบหญ้าก็สดชื่น คือสิดีใจนะ หลังจากที่ฮ้อนอ้าวมาหลายมื้อหลายเว็นแล้ว ฮ้อนอ้าวมาหลายมื้ออีหลี รอฝนมานี่หลายมื้อแล้วเด้ ฮ้อนไหม้คักเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ มื้อคืนนี้ก็เย็น นอนเย็นดีจ้า โอ้ย เพิ่นนั่งเบิ่งเฮา <laughs> สาวหมอคนสวย บ่ต้องเว้าดอก แม่เว้าเอง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน หมอสวัสดีค่ะก่อน หมอ <laughs> รอใส่บาตรค่ะ จ้ะ ว่า ถ้าปู่มาแล้วก่อนล่ะ ถ้าปู่มาไปนั่งไปเบิ่งพุ้นไป หานำบักแว่ไปเร็วๆ เร็วๆ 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 จั่งซั้นล่ะพี่น้อง เอาบุญนำกันจ้า เอาบุญนำกัน อนุโมทนาสาธุเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มันไปละ ไปนั่ง โอ๊ย ปู่มาแล้ว ปู่ก็มาแต่เดิกตั๊วนะ ปู่มาแล้วองค์หนึ่งพี่น้อง เพิ่นลงไปแต่เดิก เพิ่นก็มาแต่เช้า พากันแล่นลงไปเด้ เห็นบ่ เห็นปู่ย่างขึ้นมา พากันแล่นลงไปแล้วพี่น้องค่ะ หมาก็ได้ ฮู้จักความว่าแม่นหมา <laughs> ฮู้จักความว่าแม่นคนพี่น้องค่ะ ส่ำนี้ล่ะจ้า ชุ่มฉ่ำดี มื้อนี้ชุ่มฉ่ำดี ส่ำนี้ล่ะจ้า